คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เกิดบนแผ่นดินแดง เมืองแห่งศิลปะ แดนธรรมะ ทะเลงาม มีนาข้าวปลาสมบูรณ์ ผลไม้หลากหลาย ทั้งหญิงชายน้ำใจแสนดี
อยู่ที่แผ่นดินนี้ ตั้งแต่เล็กจนโต จงภูมิใจ เถิดเพื่อนเอ๋ย ร่วมมือกันรักษา ความดีที่มีอยู่ ให้โลกรู้ว่าบ้านของเรา ชื่อเมืองเพชรบุรี ดินแดนแห่งความสวยงามนี่คือเพชรบุรี ดินแดนแห่งศรีวิไล ที่เมืองเพชรบุรี ดินแดนแหล่งวัฒนธรรม เพชรบุรี ดินแดนแหล่งงามน้ำใจ สวยงาม สวยงามตามธรรมชาติ
17:18 น.สวัสดีครับผู้ฟังครับขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของคุยเฟื่อง เรื่องเมืองเพชรครับวันนี้วันจันทร์ที่30เมษายน 2555 วันนี้ตรงกับขึ้น10ค่ำเดือน6ปีเถาะวันนี้ผมสุรพลนาคนคร
ปริญญาศรีสุคนครับ
ก็กลับมารับใช้ท่านผู้ฟังเป็นประจำนะครับวันนี้ก็เป็นวัน
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนนะปลายปีเสียงคุณปริญญาไม่ออก
เสียงไม่ออก
ก็เป็นช่วงปลายปีใช่ไหมวันพรุ่งนี้วันที่1ใช่ไหม
ครับผมใช่ พรุ่งนี้
วันแรงงาน
นึกว่าวันหวยออก
ไม่ใช่วันแรงงานผมไม่ใช่คนเล่นหวย
วันแรงงาน เอาเหรอฮะ
คุณนี่
เลขอะไรดีเนี่ย
ไปถามหลังไมค์ นะครับ
นะฮะ
ก็ไปดูข่าวคราวนะครับเอาพรุ่งนี้วันแรงงานก็เขามีงานมีกิจกรรมกันใช่ไหม
ใช่
จัดกันทุกปี
โดยนี่แหละพี่น้องแรงงานเราจะได้ถือโอกาส
ฮะ ไอ้พรุ่งนี้ธนาคารหยุดใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
หยุดครับ เงินเดือนอาจารย์กดยัง
ยัง
รีบกดเลย
ไม่เคยใช้
อ๋อเยอะ
มันถูกตัดจ่ายล่วงหน้าไปแล้ว
<laughs> นึกว่าเยอะ
ให้จริงๆเนี่ยผมนี่เป็น10 ปีไม่เคยกดเงินเดือนใช้นะ
เป็นคนมีเครดิตเดียวอาจารย์
มันตัด ไปหมดแล้ว นะครับ
โอ้ยนะ
ก็เอาไปดูข่าวคราวกันสักหน่อย
ครับ
โอ้โหวันนี้ข่าวพาดหัวไทยรัฐออกมา
ทำไม
ถึงแม้มันจะอยู่ข้างล่าง
พาดหัวข้างล่าง
<laughs> มันพาดอยู่ข้างล่าง
ฮะเพชรบุรีอีกแล้วเหรอ
อธิบดีกรมอุทยานเต้นฆ่ากระทิงทุกเดือน
เดือนละเฉลี่ย1ตัว
ฝีมือแก๊งผู้กองกอไก่
อืม
ก็ในเนื้อข่าวก็คือเป็นแก๊งพรานมีสี
โอ้โห มีสีอีกแล้ว
เหิม เกริม
อือฮึ
บุกยิงกระทิงป่า เหตุนี้จริงๆมันเป็นเหตุที่คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรเรานำเสนอมาตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
23 มีนาคม นี่เดือนเมษายน
อืม
คราวนั้นเนี่ยมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของชุดสืบสวนภูธรภาค 7ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็นำโดยคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
ครับ
แล้วก็คุณสุริยนต์
ครับ
โพธิบัณฑิตผู้ช่วย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
อืม
เป็นการเข้าไปดำเนินคดีไปจับกุมแบบปิดเงียบ
ไม่มีใครรู้
เพราะขนาดมาขอหมายศาลนี่ผมก็อุตส่าห์บอกว่าเดี๋ยวได้หมายแล้วไปพร้อมกันนะ
อืม
รีบรีบไป
อาจารย์เลยไม่รู้
เราก็รอไม่เห็นโทรมาสักที
เงียบไง
สุดท้ายโทรไปทิ้งวิ่งไปค่อนทางแล้ว
<laughs> เงียบ
เหยียบไปโอ้โหตามหลังไป
<laughs> อาจารย์ทันนะ
นะครับ พอรู้ว่ามันเป็นแก๊งล่ากระทิง
ครับ
ยิงกระทิง ก็บอกว่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะให้ลูกน้องรออาจารย์ก็มาแล้วเดี๋ยวลูกน้องจะพาไปคุณเชื่อไหม
อืม ครับ
ผมไม่ถึงแก่งผมรับลูกน้องเข้าไปลูกน้องเขายังเข้าไม่ถูกเลย
โอ้
เพราะปิดจริงๆปิดเงียบฮะ
เงียบจัด อืม
เพราะถ้าไม่เงียบ
<laughs> มันรู้รั่ว
มันรั่ว
อืมเป็นบ่อย
นะครับ แล้วก็ไปค้นบ้านเพราะว่าต้องขอหมายศาล
ๆใช่
อยู่ๆเราจะเข้าไปโดย
ไม่ได้
ทั้งๆที่พื้นที่นั้นพื้นที่อุทยานนะ
แต่ก็ต้องขอ
พื้นที่อุทยานนะ
ใช่
แล้วก็ไปอยู่ในเขตอุทยานกันน่ะ
ไปอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นแหละ
นะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของสิทธินะ
ครับเขตอุทยานที่ห้ามอยู่ใช่
ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ที่ดิน แต่มันมีมติครม.ให้ชะลอการจับกุมเพื่อไปพิสูจน์ก็ว่ากันไป
อืม
มันก็ชะลอมาไม่รู้กี่ชาติแล้วล่ะ
อืม
ไอ้ที่มันเอามาอ้างกันไอ้ชะลอเนี่ย
นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลไหน
ครับ
ก็ไม่พิสูจน์ให้มันเสร็จกันสักทีอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> จนกระทั่งนานเกินไปได้เหรียญดื้อ
แล้วตอนนี้ก็เป็นช่องออกมาไอ้ที่นู่นอู้เดี๋ยวกะเลียงเดี๋ยวกะลางเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ไอ้พวก NGO บางคนดีเขาก็มีองค์กรดีก็มีนะ
ไม่ดีก็มาก
ไอ้คนบางคนไม่ดีก็เอาไปอ้างให้มันมีปัญหากับคนทำงาน
อืม อืม
วันนี้นี่หนังสือพิมพ์ออกมานี่ที่ดีคุณดำรงพิเดชครับ
ครับ
หนวดเยิ้มๆหนวดยาวๆเนี่ยพูดตรงขวานผ่าซากเนี่ยละจับจริงลุยจริง
เกษียณถ้าปีนี้เสียดายอืม
ท่านก็บอกเลย นี่เพิ่งได้รับรายงานมา
ครับ
หัวหน้าอุทยานเขาตัดพ้อมาบอกเนี่ยเขาท้อใจแล้ว
เบื่อเหลือเกินเหนื่อยละ
โอ้โห
อืม
ไปตามไปจับขนาดสัมภาษณ์ขนาดซักทอดบอกบททุกประการต่อหน้าสื่อมวลชนด้วย
อืม
ส่งคดีไป
ยัง
อยู่แค่ไหนก็อยู่มันตรงนั้นอ่ะ
ก็ส่งแล้วไง
กองมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
โอ้โหแล้วภาค 7มันมากัน
อืม
ไอ้อุทยานนี่ก็ไปการปิดกันจนได้โอ้โหซัดทอดหมด
อืม
ไอ้นี่เป็นอดีตของรบพิเศษแก่งกระจาน
อืม
เคยเป็นครูฝึกรู้เส้นทางดีอะไรดีมันมาทีก็เข้าป่าไปล่ากระทิงกันทีนึง
อืมอืม อืม
พอเวลาจับได้ขนาดนี้ดันไม่คืบหน้า
ไปส่งให้ผู้กอง
แต่เวลาไปฟ้องคุณรู้ไหมเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเขาไปฟ้องอธิบดีว่ายังไง
ฟ้องว่า
บอกกันเนี่ยตำรวจเขาจับเจ้าหน้าที่อุทยานนะยิงกระทิง
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพักแก่งกระจานนักข่าวโอ้โหส่วนกลางโทรกันแหลกโทรกันเหลวโทรกันลานเลยตำรวจก็งงมันมีที่ไหนล่ะหวะ
อืม
มันไม่มี
อืม ข่าวลวง
ไอ้คนที่ไปตอแหลฟ้องคือฟังผิด
อืม
คือจริงๆอุทยานนะเขาไปจับไอ้พวกยิงกระทิง
คือไปทำหน้าที่จับพวกยิงกระทิงได้
ไอ้นี่คือใจกูตีมาโดยตลอดอยู่แล้ว
โอ้ว่าเนี่ยอคติกับเจ้าหน้าที่อีกหน่อยเขาก็ไม่ไหวนะ
กลับไปฟ้องอธิบดีอธิบดีก็บอกเอ๊ะมันยังไงกันแน่วะ
อืม
ซึ่งไอ้การจับในครั้งนี้นะผมไปด้วยไง
อืม
ไอ้เราก็ฟังไล่ไปไล่มาโอ้
เป็นอย่างนี้
อีช่างตอแหลนี่เอง
คนเดิมอีกแล้วเหรอ
ไอ้คนที่ส่ง SMS ไปขู่ฆ่าหมอล็อตเขาละ
เออเหรออีกแล้วเหรอ
คนเดิมนั่นแหละ
โอ้คนดีจังเลย
นะครับ ถ้าไม่จริงมันไม่ฟ้องนะ
อืม
มันไม่ฟ้องนะ
เออ
ลงอยู่ฉบับเดียวด้วย
เออ
ไอ้รัฐลงอยู่ฉบับเดียวด้วยถ้าไม่จริงมันต้องฟ้อง
นั่นสิ
มันเลยเงียบไปนี่เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ผ
อืมิ
ดทางอีกแล้วไปฟ้องบอกโอ้โหเนี่ยตอนนี้ตำรวจจับอยู่ที่โรงพัก
แต่ก็ดีนะเขาติดตามข่าวน่าดูเลยเหมือนกันนะ
วันนี้อธิบดีเลยออกมานี่เดี๋ยวจะลงมาตามอธิบดีจะลงมาตาม
อืมแต่ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะ
วันนี้ก็เลยทางสื่อมวลชนเองก็ให้ความสนใจนะส่วนกลางก็สนใจ
อืม
โทรศัพท์มาตั้งแต่เช้าหัวหน้าบอกโอ้โหรับสายไม่หวัดไม่ไหว
อืม
คนนู้นก็จะมาคนนี้ก็จะมา นู่นคดีมันเกิดเมื่อ23 มีนาคม
มีนา อืม
แต่ที่อธิบดีดำรงก็ออกมาโวยด้วยว่ามันไม่คืบ
เป็นเดือนแล้ว ไอ้นี่มัน30 เมษาแล้วเดือนกว่าแล้ว
โอ้โหทีช้างไวจริงๆ
โอ้ อืมพอ
อุตส่าห์ไปช่วยขุดช้างป่วนปี้แป๊บเดียวมันไปตามมันเอาหมายไปเป็นจับ <laughs> เป็นผู้ต้องหาซะแล้วพิทักษ์ป่า
พอ จับเจ้าหน้าที่เอง
เวรกรรม อะไรทำนองนั้น
เออ
นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ท้อถอย
อืม
คุณชัยวัฒน์ก็ท้อถอย
อืม
แล้วนี่ไอ้พวกองค์กรอิสระไอ้พวกอะไรต่างๆที่มันลงไปสอบนี่กรรมการสิทธิ์กรรมการสดอะไร นี่ตอนนี้นี่เห็นก็บอกกัญชายาวอีกแล้ว
ต้องพาขึ้นเครื่องบินไปดูดิ
ก็มันไม่ไปไงคราวที่แล้วมันมามันก็ไม่ไปผมก็ยืนอยู่ตรงด้วยว่าเดี๋ยวเอาฮอในโครงการช่างหัวมันเนี่ยเขาขอมามันก็ไม่ขึ้น
จะส่งหนังสือเชิญดิ เออ เนี่ยเอารอบใหม่เนี่ย
ผมไม่ได้พูดส่งเดชเพราะผมมีวิดีโอ
ไม่ไปหรอก
ผมถ่ายไว้
<laughs>
พูดอะไรผมถ่ายไว้หมดอะ
รอบนี้เชิญใหม่ดิจัน
เพราะว่าผมก็เสียภาษีเป็นเงินค่าจ้างไอ้พวกนี้เหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ได้กลัวมันต่างคนต่างมีอำนาจมีหน้าที่ก็ทำกันไป
อืม ทำตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่ทำดีก็ว่าดีทำไม่ดีมันก็มีจริยธรรม
อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินนี่ก็มีจริยธรรมนะ
ก็ต้องถูกอยู่ในกฎนี้เหมือนกัน
นี่เห็นบอกตอนนี้เขาชักไม่พอใจแล้ว
อืม
มีหนังสือมาล่าสุดเรื่องนั้นเรื่องนี้โครงการปลูกพืชให้ช้างสร้างอาหารให้สัตว์ป่า
เอาอีกแล้วอ่ะ
ฟังไปฟังมาเขาบอกไม่ดีให้ยกเลิก
เอาอีกแล้วอ่ะ
คุณรู้ป่าวว่าโครงการนี้เป็นพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่
ทำที่กุยบุรี
นั่นเป็นที่แรก
เลขาธิการสำนักพระราชบาลลงมานั่งดูโครงการเองถ่ายออกช่อง 9อ่ะ
ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดใช่
เผอิญผมอยู่ช่อง9ผมก็จะดูช่อง9มากหน่อย
อืม
ผมยังเห็นผมยังอัดเทปไปเลย
อืม
โอ้ผมไม่รู้มันอิสระขนาดไหน
ใหญ่เกินไปมั้ง
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะกระบวนการเดี๋ยวเขาว่ากันไป
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราก็ด่าได้ฟ้องมันได้เพราะเราเป็นเจ้าของภาษี
อืม ถูกครับ
ทำดีก็ดี
เราเห็นคนมีทางหน้าที่
นี่ย้อนกลับไปเรื่องโรงเหล็ก
อันนั้นก็เรียบร้อยไปแล้ว
ไอ้นั่นตอนนั้นสมัยนั้นเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา
อืม
ใช่ไหม ไปตรวจแล้วบอกเขาถูกหมด
<laughs>
ถูกหมด
แต่ผลตัดสินออกมา
แล้วศาลปกครองก็บอกมันผิดได้ยังไงอ่ะ
อ่า
เห็นไหม
นั่นสิ
นี่ดีนะเขาเลยตัดออกคำว่ารัฐสภาออกเลยล่าสุดกลายเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินธรรมดา
อือฮึ เฉยๆแล้วนะ <laughs> รอด
<laughs> เหมือนกับเขารู้นะ คือไปดูคำพิพากษาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันต่างกันไหมกับตัดหางปล่อยวัดเนี่ย
คือชื่อมันคนละชื่อกันแต่มันก็ผู้ตรวจการแผ่นดินนะแต่ตอนนั้นเขาจะมีคำว่ารัฐสภาด้วย
อ๋อ นะ อ่า ของรัฐสภา
นี่ผมไปดูในคำพิพากษาโอ้โหผู้ตรวจการแผ่นดินลงมาผู้ตรวจการแผ่นดินชุดปัจจุบันนี้ลงมานี่เราก็ตำหนิไปนะ
อ่า
ผมก็ตำหนิไปเขาลงมาพบกับสื่อมวลชน
อืม
บรรณาธิการเจ้าของสื่อพิมพ์เพชรภูมิก็ต่อว่าไปเนี่ยเขาฟ้องมาเนี่ยเขาร้องมาเนี่ยมาตรวจจริงหรือเปล่า
อืม
มาตรวจไม่จริงแล้วมาตรวจแล้วไม่รอบคอบไม่ละเอียดแล้วก็ไปยกคำร้องเขาแล้วเขาเอาคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยกนะ
อืม
เอาไปอ้างในศาลศาลเลยไม่พิจารณาเพราะว่าพวกนี้มาตรวจเรียบร้อยแล้วแต่มันตรวจแบบชุ่ยๆ
อืม อืม
มันตรวจแบบหยาบๆก็ผมบอกอย่าเถียงนะท่านพาณิชย์อย่าเถียงนะ
อืม อืม
ท่านไปดูเลขที่เท่านี้ผมเป็นคนร้องไป
อืม
เคยมาสอบถามผมหรือยังก็ไม่เคย คุณปริญญาที่เพชรภูมิ
อืม
คุณปริญญาสุนทรวาทะก็บอกเนี่ยเพชรภูมิก็ร้องไปไอ้เรื่องเลี้ยงกุ้งน้ำเค็มในที่น้ำจืดอ่ะ
ปรีดาสุนทรวาทะ อืม
คุณมาตรวจอะไร
ไม่เห็นเรียกผู้ร้องไปตรวจไปสอบถามอ่ะ
ก็เขาร้องหน่วยงานก็เวลาคุณตรวจเวลาคุณรับคำร้องก็ไปถามหน่วยงานแล้วมันจะบอกว่ามันผิด
อืม
มันก็ไม่บอกว่ามันผิดมันก็บอกมันถูก
อืม
ท่านก็ตอบกลับเข้ามาว่าเขาทำถูกแล้ว แล้วก็ยกคำร้อง
อืม
อย่างนี้อย่าไปเสียภาษีจ้างให้มานั่งทำงานอยู่เลย
<laughs> อันนั้นของเก่า
เอามานั่งทำอะไรมันเป็นนายไปรษณีย์ไง
อันนั้นของเก่า
ของเก่า
ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ใหม่ก็เถอะไม่นี่ใหม่เลย
อันนี้ใหม่นะ
อันใหม่ล่าสุดมาแล้วก็รับตำแหน่งใหม่ๆก็อัดกันไปเลยผมก็อัดกันไป เย็นก็แล้วท่านก็เลยเชิญไปนั่งกินข้าวมันสามารถร้องใหม่ได้นะอย่างโน้นอย่างนี้วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เห็นมันโทรมาถามเลยว่าอาจารย์จะร้องใหม่ไหม
อันนี้ที่ขึ้นคอ แอะแอะ เออ
นี่แล้วผมก็ร้องไอ้เรื่องโรงเหล็กนี่แหละ
เออ
นะครับ
ก็ยังไม่ถามนะ
เพชรภูมิก็ร้องเรื่องไอ้เลี้ยงกุ้งน้ำเค็มในที่น้ำจืด
อืม
นะครับเห็นไหมคือบางทีทำงานแล้วมีปัญหา
คือ
ผมเคยอ่านบทความนะคุณปริญญาแม้ว่านี่มานี่แบบบูเลยนะ
ครับ ของร้อนนะ <laughs> เครื่องร้อน
เคยไปอ่านบทความจากผู้ที่เขียนบทความนี้ก็คือ
ฮะ อือฮึ
ตุลาการศาลปกครอง
ครับ
ท่านก็เขียนไว้ท่านอะไรคล้ายสุบรรณเนี่ย ผมจำชื่อท่านไม่ได้ต้องขออภัย
อ่า
คือศาลเองเนี่ยบางทีก็ตกไปเป็นเครื่องมือ
ครับ
ของไอ้พวกทุจริตขี้ช่อ
อืม
เพราะพวกนี้เนี่ยบางทีมันรู้กันแล้วมันอาศัยศาลปกครองเนี่ยเป็นเครื่องมือ
เป็นตรายางประทับอืม
คือบางทีมันจะทำผิดแต่ว่ากฎหมายเขาไม่อนุญาตนะ
ครับ
ไอ้เจ้าหน้าที่รัฐฉันก็ทำไม่ได้แต่ฉันทำไปฉันก็จะโดน157แหละ
อืม
ก็ไม่รู้หาวิธีการก็งุบงิบซุบซิบกันแล้วก็ไปแอบฟ้องกัน
อืม
ไอ้เอกชนก็ไปฟ้องไอ้หน่วยงานเนี่ยไปฟ้องอุบกันไปฟ้อง
ศาล อ่า อ่า
พอเวลาไปเบิกความนี่แทนที่จะให้ความที่เป็นประโยชน์ ต่อราชการ
ครับ
ฉันก็ไม่เอาหลักฐานนู่นไปแสดงไม่เอาหลักฐานนี่ไปเสนอ
อืม
สุดท้ายศาลก็ต้องตัดสินให้เป็นไปตามคำขอที่เขาฟ้องมา
คือเป็นคุณกับผู้
ไปเป็นคุณกับไอ้ผู้
ฟ้อง
มันรู้กัน
อืม
คุณปัญญามันรู้กัน
คือข้าราชการเป็นซะเอง
ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดเองเพราะผมอ่านบทความที่
อืม อืม
ศาลปกครองท่านเขียนไว้ เห็นไหมฮะท่านก็ดูความพิรุธ
อืม มีพิรุธ
ความผิดสังเกต
อืม
นะครับ นี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆวกกลับเข้ามาคดีโรงหลอมเหล็กเราคุยไปเมื่อวันศุกร์
ครับ
เขาฟ้องอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งเขาไม่เรียกจำเลยเขาเรียกผู้ถูกฟ้อง
ครับ
เขาฟ้องจังหวัดเพชรบุรี
อืม
เป็น
จำเลยที่สอง
ผู้ถูกฟ้องที่สอง
อืม
นะครับพอเวลาไปสู้คดีกันไปอะไรกันเนี่ย
ครับ
จำเลยผู้ถูกฟ้องที่สองก็มอบให้ผู้ถูกฟ้องที่หนึ่ง
อืม
ไปยื่นคำให้การต่อศาล แต่ไอ้มันไม่ใช่เกิดระหว่างไอ้เจ้าของบริษัทกับไอ้ผู้ถูกฟ้องหนึ่งสองหรอก
อืม
เพราะมันเป็นการฟ้องบังคับให้เพิกถอนคำสั่งห้ามทดลองเครื่องจักร
ครับ อืม
เมื่อก่อนมันก็จะเงียบๆแหละแต่นี่คือศาลปกครองใช้กระบวนการวิธีการแบบไต่สวน
เดี๋ยวนี้ ท่านก็ไม่ไว้ใจ
ท่านก็
อืม
ถ้าท่านไม่รู้ท่านจะมาเขียนบทความนั่นได้ยังไงที่ผมหยิบมาอ้างท่านก็รู้แล้วมันชักจะมีอะไรบ้างหรือเปล่า
ใช่ ใช่ แปลกๆแล้วล่ะ
แล้วก็ไปดูทำไมอุตสาหกรรมจังหวัดในสมัยนั้นเนี่ยไปสั่งห้ามไม่ให้เขาทดลอง
อ่า
แล้วทำไมจังหวัดไปสั่งห้ามไม่ให้เขาทดลองเพราะมันจะก่อให้เกิดความไม่สงบ
อือฮึ อืม
เกิดไม่สงบยังไงก็มันมีการประท้วงมีการปิดถนนมีการไปยื่นหนังสือว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมครับ ไปอ่านในคำเบิกความในศาลเนี่ยผมก็ให้คำเบิกความในศาลไว้สำคัญเลย
อืม
และหลายท่านก็ไปให้คำเบิกความในศาลนี่สำคัญเลย ก็ดูเถอะว่าเขาก็ร้องว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยบางหน่วยเนี่ยนะ
ครับ
ท่านไม่สุจริต
อืม
ท่านไม่สุจริต ท่านมีกระบวนการในการพิจารณาซึ่งบางเรื่องบางราวเนี่ยท่านบอกใช้ดุลพินิจซึ่งมันเป็นดุลพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำว่าใช้ดุลยพินิจนี่นะคุณปริญญา
ครับ
ไม่ใช่ฉันคิดยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่
มันต้องมีเหตุและผล
มันต้องมีเหตุมีผลกฎหมายเขายังมีเขาเรียกอะไร
หลัก
เจตนารมณ์ของกฎหมาย
อ่า ครับ
ก็เขาบอกจัดรูปเพื่อการเกษตรก็ทะลึ่งจะให้ไปเปลี่ยนเป็นเพื่ออุตสาหกรรมแล้วสร้างโรงงาน
ก็ชื่อเขาบอกเพื่อการเกษตร
คุณก็จะมาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ของเขา
อืม
และไอ้รอบๆแล้วมันที่ของใครแล้วก็ของคนอื่นเหมือนกัน
อืม
ถ้ามันไป เปลี่ยนจากการเพื่อการเกษตรกรรมมาปลูกบ้านหรือมาอะไรพวกนี้ที่มันไม่ไปส่งผลกระทบเขามันไม่มีปัญหา
อืม
ไอ้นี่มันทำโรงงานหลอมเหล็กมันเพราะมันทดลองเลยเขม่าออกไปเท่าไหร่
แล้วมีชุมชนอยู่
นาข้าว
มีนาด้วยอืม
วัด แล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขามีการรักษาพยาบาลเนี่ยเขามีเขาไปให้ความเบิกความอ่ะ
ครับ
เห็นไหมจนศาลต้องตัดสินว่าเนี่ยไม่มีเหตุเพียงพอ
อืม
ในการที่ให้เปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็ไม่มีการกระทำให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม
อืม
เห็นไหมครับ
แล้วก็รวมไปถึงการใช้ที่ผิดประเภทอีก
โอ้โหทีนี้เลยไปลูกระนาดเลย
ยาวเลย อืม
ผมฟังดูว่าทางผู้ประกอบการเขาร้องต่อศาลว่าเขาลงทุนไป600 ล้าน
อืม
600 ล้านวันนี้ศาลปกครองกลางตัดสินว่าไม่ชอบโดยกฎหมาย
ก็ท่านลงทุนไม่ชอบอ่ะ
คุณเชื่อไหมเรื่องนี้มีคนสนใจเยอะแยะมากมายความมั่นคงฝ่ายอะไรต่างๆการคงการค้าโอ้โหมา
เออ เหรอ
โทรกันไปนานอาจารย์มีข้อมูลไหม มันยังไงสรุปแล้วมันเป็นยังไง
เออ
โอ้โหมากันเต็มเลย
หลังจากนั้น
ฮะ อามาผมก็ให้ไป
เออ
ผมก็ให้ไปผมก็ให้
อืมอืม
ดูไปวันนี้ของสภาทนายความก็มา
เออ
นี่ต้องขอบคุณอย่างสูงเลย
ครับ
สภาทนายความแห่งประเทศไทยเราเคยเล่าอยู่ในรายการนะ
ช่วยตั้งแต่ต้นเลยนะ
โอ้โหชาวบ้านนี่นะเขาเดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเขาจะดิ้นรนมาลงขันกันเช่ารถไปเหรอ
นั่นสิ